สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FaiiPN นะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์กับ DVD Map of the Soul วันนะคะ หรือคอนเสิร์ตของ BTS นั่นเองนะคะ ซึ่งแบบว่า BTS ก็จะมีคอนออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ มันก็จะต้องแบบเป็นแบบคอนออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้ว Big Hit เนี่ยก็ได้ทำของออกมา สอง ชิ้นนะคะสำหรับคอนออนไลน์ Map of the Soul วันนะคะ ก็จะมี photobook ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น DVD ตัวนี้นะคะ หน้าตาของ DVD ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูของข้างในกัน เปิดออกมานะคะ ของชิ้นแรกที่เราเจอก็คือ hologram photo ticket นะคะ ก็จะมีเจ็ด member เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันแต่ละ member ค่ะ
Photo ticket นะคะก็จะเป็นแบบวิ้งๆเลยเป็นโฮโลแกรมคือแบบงานดีมากแล้วคือรูปที่เลือกมาคือดีมากๆทุกคนคือแบบต้องเก็บนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น DVD นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าค่ะว่ามีทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดสามแผ่นนะคะ ก็จะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีชมพู คือแบบดูกันจุกๆไปเลยนะ เอาให้แบบตาแฉะกันไปข้างเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ DVD นะคะ คือดีงามมากทุกคน สีสวยมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาที่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น photobook นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนได้ดู นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ photobook ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดง ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ แต่คือ photobook อ่ะคือแบบมันมากเลยนะทุกคน คือแบบจับปุ๊บมันจะเป็นแบบรอยนิ้วมือเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
ก่อนที่เรานะคะจะไปเปิด photobook เนาะเราก็ต้องทำพิธี call การ์ดนะคะ เพื่อเรียกเมนเนาะว่าให้แบบเมนตัวเองมาเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำพิธีนั้นกันเลย นี่ค่ะเราก็จะมาขอแทฮยองจงมาแทฮยองจงมานะคะลุ้นมากทุกคนเพราะว่าแบบปีนี้เรายังแกะไม่เคยได้เมนเลยนะทุกคนมีแต่ไปหาแลกมานะคะขอขอแบบนานๆเลยให้แบบแทฮยองมานะคะนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราเนี่ยจะได้การ์ดใครทุกคนเราเห็นการ์ดแล้วนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะ เจ เค ค่ะทุกคน คือแบบว่าปีนี้จงกุ๊กมาหาเราหนักมากวิการ์ดคือดีอะทุกคน ใช่ชุดที่แบบว่าแบบในไมค์ทาปะ โอ้ลายเสือด้วยทุกคนคือแบบโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังการ์ดนะคะ เราได้การ์ด เจ เค นะคะทุกคน ขอแทฮยองนะคะ แต่ว่าแทฮยองก็ส่งเจ้าแฝดมาแทนเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปพาทัวร์ ดี วี ดี Map of the Soul วันของ BTS นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง FaiiPN นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง FaiiPN แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย